แต่ละแมตช์นะลงทุน100
ครับ
กว่าล้าน
อืม
โอ้โห100 กว่าล้านแล้วการแข่งขันมันถ้าสมมติว่ากรรมการเอ็นเอียง ผลได้ผลเสียมันเกิดไง
อา
ผลได้ผลเสียมันเกิดกรณีถ้าสมมุติว่ากรรมการเป็นธรรม นะตัดสินแบบไม่เอ็นเอียงอะไรเลยนะ
ครับ
แล้วฝ่ายแพ้ก็ยังไม่ยอมรับคำตัดสินนะเหมือนกับที่เกิดขึ้นนะ ฟุตบอลสโมสรบ้านเราอะเราจะเห็นว่าโอ้โหตกลงว่าเราไปดูการแข่งขันฟุตบอลหรือว่าไปดูการชกมวยอะ
อืม
<laughs> โอ้ยแบบไล่ตีกันซะขนาดนั้นนะผมว่าบราซิลนี่มาบ้านเราแพ้เลยนะแพ้
<chuckles> คือเอาง่ายๆคือการลงทุนแข่งขันแต่ละแมตช์เนี่ยอย่างที่บอกไปเงินเป็นร้อยล้าน
อืม ครับ โอ้โห
แต่พอฝ่ายไหนแพ้ไปก็หมายความว่าเสียผลประโยชน์
อ่า ครับ อืม
มันจึงเกิดความขัดแย้งกันขึ้นและก็นำไปสู่เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็มีการลอบยิงเป่าหนอมเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืม เอ๊ะแล้วบ้านเรานี่จะชนะแค่อาเซียนใช่ไหมปัจจุบันนี้คุณวัชราพอแข่งกับพม่านะแข่งกับพม่าแข่งกับอินโดนีเซียเท่านั้นแหละฮะ นอนผวาเลย ไม่เสมอก็แพ้ ไม่รู้เป็นอะไรแต่ปัจจุบันเนี่ยต่อไปอนาคตนะถ้าแข่งขันก็ลาวผมว่านอนบาดผวาอีก ไม่เสมอก็แพ้อีกโอ้ยตายคือจริงๆแฟนบอลบ้านเราเนี่ยเขาอยากแล้วนะอยากแบบเห็นบอลไทยเนี่ยเหมือนกับเกาหลีสมัยก่อน
อา
จำได้ไหมฮะ นี่ผมอาจจะย้อนไปนิดหนึ่งสมัยคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนเป็นศูนย์หน้าช่วงนั้นน่ะ
ครับ
เกาหลีใต้กับฟุตบอลบ้านเรามาตรฐานนี่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะฮะแต่พอผ่านมาประมาณสัก 3-4 ปีเกาหลีใต้ฮะพอบอกแข่งกับบอลไทยนะเคยมีตอนมีข่าวบอกโอ้แข่งกับไทยเหรอเอาอนุบาลไปก็ได้
อา
เอาอนุบาลไปก็ชนะละ
ครับ
โอ้ยตายแล้วทำไมให้เขาแบบดูถูกซะขนาดนั้น โอ้
อะเวลาแข่งก็อย่างที่บอกไป ความสามัคคีดีที่สุดนะครับหากว่าไม่มีความสามัคคีไม่ยอมรับความแพ้ความชนะ
ครับ ครับ
สิ่งที่ตามมาก็เกิดขึ้นเช่นในกรณีแบบนี้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมอยากจะแสดงความคิดเห็นมาเรื่องของเลื่อนเวลาบางคนบอกไม่แน่ใจว่าร้องไห้ด้วยหรือเปล่านะฮะเพราะบอกว่ากลับมาจากทำงานไม่ทันไงเพราะต้องสายตรวจประชาชนสายตรวจระวังภัยนะฮะก็จะมาช่วง5
ครับ
โมงไปจนถึง6
อา
โมงเย็นใช่ไหมฮะ
ครับ
ปกติเนี่ยท่านผู้ชมก็จะดูเราในช่วง2 ทุ่มถึง3 ทุ่มก็โอเคมาถึงบ้านอาบน้ำอาบท่าเอาข้าวมาแล้วข้าวไข่เจียวหมูสับมาตั้งดูรายการสายตรวจระวังภัย
อา
แต่ว่าต่อไปนี้ต้องรีบละต้องรีบแล้วนะฮะเอาไปฟังเสียงท่านผู้ชมดูบ้างนะฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณสมภารครับ
ครับ
คุณสมภารจากหนองคายนะครับ
ครับ
ครับ
เอาว่าไงครับ
ผมไม่อยากให้เลื่อนเวลานะครับ
อ้าวทำไมอ่ะคุณสมภารดูเร็วนะแล้วนอนเร็วด้วยนะ
อืม <chuckles>
ไม่ครับเพราะว่าผมก็ทำงานผมทำงานช่วงกลางวันเนี่ย
ครับปกติดูทุกวันไหมครับ
หรอ
ครับทุกวันเลยครับ
อื
ทุกวันนะฮะ
ม
ครับผมชอบเวลานี้แหละครับ
ปกติดูในช่วง อ๋อคือจะเป็นเวลาที่สะดวกแบบเอกเขนกดูรายการสายตรวจระวังภัยเลยนะฮะ
ครับ
แล้วทีนี้ถ้ามาในช่วง5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นยังจะติดตามรายการสายตรวจไหมครับ
ไม่มันติดตามไม่ได้ครับ
อ๋อ
แถว แถวบ้านผมนี่เขาดูกันหมดอะครับ
เอาเหรอทีนี้
อืม
ครับ
ผมจะทำยังไงดีคุณสมภาร เพราะว่ายังไงก็ต้องมาอยู่ 5 โมงเย็น
ผมอยากให้อยู่เวลานี้นะ
อ้าวเดี๋ยวผมจะเสนอผู้ใหญ่ดูนะฮะ
อืม ครับ
ครับครับ
เอาละขอบคุณมากครับคุณสมภาร
เพราะว่าผมชอบตอนสองคนนี้ที่เถียงกันนะ
เอาเหรอใครล่ะใครเถียงใครรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบตลอดนะคุณสมภาร
ครับ
อ๋อมีในรายการมีเถียงกันทะเลาะกันด้วยเหรอฮะ
เอาตอน แย่กันนะครับตอนแย่กันนะผมชอบมาก
เอาละขอบคุณมากคุณสมภารนะครับอย่างน้อยถ้ามีเวลาก็ติดตามสายตรวจนะฮะ5
ครับ ขอบคุณครับ
โมงเย็นถึง6 โมงเย็นตั้งแต่วันศุกร์นี้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับคุณสมภารครับ
ครับหนึ่งเสียงจากทางบ้านนะครับโทร
ครับครับ
เออ
มาบอกว่าไม่อยากให้เปลี่ยนแล้ว
เออ
ไม่อยากให้เลื่อนไปไหนอยู่นี่แหละ2
เอา
ทุ่ม3 ทุ่มไปที่บ้านผมก็บอกแบบนี้นะ
เอาแล้วจะทำ เหรอ
เวลาจะเปลี่ยนรายการเปลี่ยนเวลาออกอากาศใหม่
ครับ ครับ
บอกว่าไม่เอาไม่ได้
เหรอ
ขอ2 ทุ่ม
แต่
เพราะตอนเย็นบางคนกลับมาแล้วยังกลับไม่ถึงบ้านทำงานไง
แต่ถ้าเป็นบ้านผมคุณวัชราอำเภอบ้านหมี่ลพบุรีเขาชอบ5 โมงเย็น ในช่วง5 โมงเย็นถึง6
อืม
โมงเย็นแต่ว่าเขาตื่นเร็วมากไง <laughs> ตื่นประมาณตี 4นะผมไปที่บ้านนะคุณวัชรา
ครับ
ตี 3เนี่ยผมตื่นละ
อ่า
โอ้โหเสียงแบบตำน้ำพริกโป๊กโป๊กโป๊ก
อ่าอ่า
<laughs> แล้วอีกท่านนึงนะครับ
อ่ะอีกสายหนึ่งนะครับคุณไพศาลจากดอนเมืองนะครับสวัสดีครับคุณไพศาลครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้เสียดายจังเลยครับผังรายการเปลี่ยน
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนนะก็
อ๋อ
โอ้
ไม่ได้ไปไหนเลื่อนเวลามาหน่อย
จริงๆ เปลี่ยนทักระยะลองเปลี่ยนแล้วทดสอบทดลองดมได้ไหมครับคุณสุชาติครับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะพยายามบอกผู้ใหญ่ดู
โอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงคือรับราชการอยู่ฮะ
นะฮะปกติติดตามประจำไหมครับ ปกติติดตามประจำไหมครับ
แล้ว นะครับ
ติดตามรายการสายตรวจประจำไหมครับ
ผมติดประจำเลยครับประจำทุกคืนเลยครับ
เหรอฮะถ้าสมมุติ
อืม
ผมพูดได้ไหมครับประธานโทษพูด
เชิญ
ได้ครับ
รายการใน
ครับเชิญครับ
ได้ครับ
กล่องที่ดูแล้วก็ช่องอื่นหน่อยได้ไหมครับ
อืม
เอาอย่าไปวิจารณ์เปรียบเทียบช่องแล้วกันเอา
ไม่วิจารณ์ฮะหมายถึงว่าผมดูกล่องของยี่ห้อหนึ่งนะฮะจุดๆนะครับ
อืม ครับ
ครับครับ
หลังจากเสร็จช่องนี้แล้วก็ไปดูอีกช่องหนึ่งฮะรายการคล้ายๆกันเนี่ยครับได้ความอรรถรส
อืม
ในข่าวสารมากเลยครับผม
อ๋อ
ครับ
ช่วง3 ทุ่มนะครับต่อจากนี้ไปนะครับมีช่องหนึ่งนะครับ
อ๋อเอาไม่
อืม
เป็น
เป็นไร
ช่องหนึ่งพอทราบนะครับ
ครับเอาอย่าไปเปรียบเทียบกันแล้วกันอย่าไปเปรียบ
ครับ
ครับผม
เทียบนะคุณนะฮะอย่างน้อยๆก็ถ้าสมมุติมีเวลานะครับ
คือได้เวลาผังรายการนะครับได้เวลามากๆเลยครับช่วงนี้
อื
อ๋อก็อยากอยู่กับท่านผู้ชมในช่วง2
ม
ทุ่มถึง3 ทุ่มนะฮะ
แล้วครับแล้วผมขอทราบนิดนึงขอโทษนะ
อาครับ
ครับ
ฮะว่า
ครับ
ครับ
เฟซบุ๊กของคุณสุชาติเนี่ยมันเข้ายังไงครับชื่อสุชาติเฟซบุ๊กคุณสุชาติเนี่ยครับ
อะไรนะครับ
เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊ก
อ๋อสุชาติแล้วก็ SUCHAT แล้วก็วงเล็บชาตินะฮะ
อ๋อเหรอครับ
บอกว่าเขียนว่า
ครับ
อย่าไม่เขียนว่าคนแก่ก็แล้วกันนะครับ
<laughs>
ครับผมครับผม
<laughs> นะขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับนี่ที่
คุณไพศาลนะครับจากดอนเมืองแต่มีอีกหนึ่งสายที่โทรเข้ามาจากราชบุรีนะครับคุณฉลองนะครับสวัสดีครับ
เอาไป ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณฉลองครับ
ครับ
ครับเมืองโอ่งนะฮะราชบุรีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวัชราคุณสุชาติผมดูทุกวันนะ
ครับ
อ้าวชมทุกวันเลยเหรอครับ
ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง4 ทุ่มรายการตั้งแต่ครั้งแล้วนะ
อ้าวคุณฉลอง ถ้าชมทุกวัน
ครับผม
มีผมและก็ทีมงานที่มาร่วมรายการจัดรายการนี่ทั้งหมดกี่ท่านฮะ
ครับครับ
คุณฉลองครับ
พอดีรถไฟผ่านไม่ค่อยได้ยิน
อ่า
บ้านผมอยู่ติดทางรถไฟ
ครับ
อ๋อทางรถไฟฮะตอนนี้รถไฟวิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
กำลังวิ่งอยู่นะฮะ
ครับผม
ตกรางไหมครับตกรางไหมช่วงนี้รถไฟบอกตกรางบ่อยมากเลย
ไม่มีครับผมอยู่ราชบุรีรถไฟไม่มีตกรางครับ
อ๋อเอาละฮะดีใจด้วยนะครับ
ไม่ เวลาไม่น่าจะเปลี่ยนหรอกครับ
ครับ
เมื่อเขาก่อนจาก2 ทุ่มไป4 ทุ่ม รถมาเหลือ2 ทุ่มไป3 ทุ่มก็ผมก็ไม่ชอบแล้วอ่ะ
อ้าว
อืม
เพราะรายการอย่างพวกนี้ไม่มีอะไรพวกไม่มีพวกไอ้ข่าวการเมือง
ทำไมอ่ะ
มันดูแล้วมันเพลินแต่ที่ว่าตายตายช้านะ
ครับ
อ๋อนี่คุณฉลองแสดงว่าติดตามตลอดนะ
ติดตามตลอดครับไม่ชอบไอ้ข่าวการเมืองไม่ดูเลย
ครับ เหรออ๋อแสดงว่าคุณฉลองต้องอายุยืนแน่เลย
ไม่รู้เลย
นะมีคุณยายท่านหนึ่งผมเล่าให้ฟังที่จังหวัดกำแพงเพชรมีข่าวเมื่อปีที่แล้วนะครับบอกว่าคุณยายเนี่ยอายุ100 กว่าปีทานผลไม้กล้วยผักน้ำพริกนะฮะเหมือนคุณแม่ผ่องศรีอ่ะกินอะไรถึงสวยนะกินน้ำพริกนี่เองนะครับแล้วก็จะไม่ดูข่าวการเมืองเลย
อืม
ทีนี้พอไม่ดูข่าวการเมืองอารมณ์มันก็สดชื่นออกกำลังกายทุกวันอายุก็ยืน
นี่ก็ไม่ดูอะข่าวการเมืองเลิกเลยอะดูรายการคุณเนี่ย
เอาเหรอฮะเอางั้นดูแล ครับ
ไปช่วงเวลาเย็นไม่สุขใส่คนจะไม่ดูอีกเยอะเพราะช่วงเวลาช่วงนั้นช่วงทำงานอ่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามีเวลาดูนะฮะ
อืม
เอาละฮะขอบคุณมากครับขอบคุณ
น่าจะ ให้เขาเลื่อนข่าว
ขอบคุณครับ
มากครับ
อย่างเดิม
เอาละขอบคุณครับจากจังหวัดราชบุรี
อะไรครับ คุณฉลอง ดูกันทุกพื้นที่เลยนะครับ
ครับอ้าวเดี๋ยวช่วงก่อนที่จะเบรกแพ้ไปที่คุณแววชลบุรีใช่ไหมครับ
ครับคุณแพรวนะครับ
คุณแพรวชลบุรีนะฮะสวัสดีครับคุณแพรวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชลบุรีนี่เขาบอกว่ามีข้าวหลามใช่ไหมฮะดังมาก
ครับ
มีค่ะ
ข้าวหลามหนองมน
มีค่ะ
ตอนนี้ปิดหรือยัง5 ร้าน
ใช่ค่ะ
อยู่คุณแพรวอยู่อำเภออะไรนะครับ
อืม
ศรีราชาค่ะ
อ๋ออำเภอศรีราชานี่บางแสนเลยนี่บางแสนเลย
ครับ
ถนนคนเดินด้วยในช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์ ใช่ไหมฮะคุณแพรเขาว่าไงครับ
ค่ะ
คุณแพรว่าไงครับอยากแสดงความคิดเห็นนะเรื่องของเรื่องเวลา
คือว่าไม่อยากให้เลื่อนนะคะ
อืม
ครับ
เพราะว่าติดตามทุกวันนะคะ เพราะว่า
ครับ
อ๋อ
พอทานข้าวทำธุระอะไรเสร็จก็จะพอดี2 ทุ่มก็จะ นอนดูรายการสายตรวจระวังภัยทุกวันนะคะ
อ๋อเป็นยังไงมันดูแล้วมันเครียดไหมข่าว
อืม
ไม่เครียดค่ะ
อาชญากรรม
ชอบค่ะเพราะไม่มีข่าวการเมือง
เหรอ
ครับ
อ๋อไม่ชอบการเมืองซะแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวชอบดูอาชญากรรมนะ
ไม่ชอบการ ชอบข่าวอาชญากรรมนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ชอบการข่าวการเมืองพรุ่งนี้มีแล้วม็อบนะครับพลกจะเข้า
<laughs> พูดถึงชลบุรีเดี๋ยววันศุกร์นี้ผมไป
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยววันศุกร์นี้ผมไปชลบุรีนะครับ
เพราะว่า 5 โมงถึง6
ครับ
โมงมันจะเร็วเกินไปค่ะ เพราะว่า 5 โมงก็เพิ่งเลิกงาน
ครับ
ยังไม่ถึงบ้านเลยข่าวจบ
อืม
ครับ
แล้ว
คุณแพ้วอยู่ตรงจุดไหนฮะวันที่ศรีราชา อยู่ตรงจุดไหนนะครับ
อยู่แถวสวนเสือศรีราชาค่ะ
อ๋อเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เองเอาเดี๋ยวคุณ
อืม ไม่ไกลนะ
วันศุกร์นี่คุณวัชราจะไปทำรายงานพิเศษนะเรื่องของบารากุ บารากุเขาบอกว่าตำรวจที่จังหวัดชลบุรีตอนนี้เข้มงวดมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ใครที่
ใช่ค่ะ
ร้านค้าที่ขายบารากุ ถ้าจับได้สั่งปิดเลย
ครับ
เหรอคะ
นะสั่งปิดเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยววันศุกร์นี้คุณวัชราจะแวะไป
แปลวข้าวหลามนะ
ค่ะค่ะ
แก้วข้าวหลาม
<laughs>
<laughs> เอาละ
แต่
จดไว้
ขอบคุณ
ศรีราชาไม่มีนะคะมีแถวหนองมนบางแสนนะคะ
ก่อนนะคุณแพรวนะ
อ๋อก็ไม่ไกลกันอย่างน้อยๆนี่พรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ไหมฮะคุณแพรก็ไปซื้อเตรียมไว้แล้วก็แช่ตู้เย็น
ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ
เอาละขอบคุณมากครับขอบคุณครับที่ติดตามรายการติดตามชมรายการสายตรวจระวังภัยเอาช่วงนี้พักสักครู่ดีกว่า
ครับขอบคุณครับคุณแพรว ครับ
ช่วงหน้าให้ท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นนะแต่วันนี้ไม่ คือท่านผู้ชมอยากทราบว่าหลายๆจังหวัดก็
อืม
ในช่วงที่2 ทุ่มกำลังทานอาหารไงคุณวัชรา
ครับที่บ้านผมก็แบบนี้นะ 2 ทุ่มทานข้าวอยู่เลย
เหรอ บ้านผม6 โมงเย็นนอนแล้ว
พอทานกับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของแก๊งโลงแตกเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
นะ เชิญ ครับ ครับ